เป็นโต๊ะสัมภาษณ์เลยอะ โต๊ะสัมภาษณ์เลยอะ เออเออ
ไหนโชว์ซิไหนโชว์จุดซิจุดอยู่ไหน นี่เหรอ
โอ้ยไฝ
อุ้ย
เออใช่ เออเก่งมาก
รอรอค่ะรอ
แต่งตัวโป๊มากใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ย อืม
ทางลงคุณทีหรือเปล่า คุณทีคุณทีไปแล้ว
ใช่คุณที ได้โปรดเถิดสวรรค์สิ
อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่